สวัสดีครับจากร้านช่างหน่อยชุมแพเช่นเดิม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ ก็หลังจากที่ ตรวจเช็คซ่อมแล้วก็ อะไรต่อเช็คสัญญาณไดนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาลองใส่ตัว มอสเฟต ที่จะขับหม้อแปลงแต่ละชุดดู ผมจะขอเริ่มชุดที่หนึ่งก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่า มันทำงานยังไง เพราะว่าเท่าที่ซ่อมๆมาเนี่ยมีแต่ซ่อมอย่างเดียวไม่เคยไล่ดูนะครับ ทีนี้พอพอดีโอกาสถือโอกาสว่าชุดนี้มันช็อตนะครับ แล้วมันได้รื้อเยอะนะครับ ก็เลยถือโอกาสเช็คไปในตัวจะได้จะได้ไม่ ไม่ยังไงล่ะ จะได้คุ้มค่าในการรื้อนะครับ เท่าที่ผมไล่ดูนะครับ ลักษณะของหม้อแปลง สามลูกเนี้ย จะมีขด ขด ที่ทำการสร้างไฟฝั่งด้านอินเวอร์เตอร์คือฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ กับขดที่ทำการสวิตช์ ฝั่ง ดี ซี ดี ซี นะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นฝั่ง primary กับฝั่ง secondary นะครับ ฝั่ง primary เนี่ย ก็จะมีชุดขับแยกกันสามชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใช้หม้อแปลงสามลูกนะครับ ส่วนฝั่ง secondary ก็จะมีขดอยู่สองขดนะครับ ขดหลัก นะครับ จะต่ออนุกรมกันนะครับ ขดที่หนึ่งจะต่อมาเข้าชุด บิด ไดโอดนะครับ แล้วก็ปลายของขดหม้อแปลงที่หนึ่งจะมาเข้า ขั้วของหม้อแปลงขดที่สอง นะครับ แล้วก็ปลายของขดที่สองจะมาเข้า ต้นของขดที่สามแล้วปลายขดที่สามก็จะมาเข้าชุดบิดไดโอด นะครับแล้วก็สร้างเป็นไฟบวกลบออกมาเข้าที่ตัวคาปาตัวใหญ่นี่นะครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวดูด้านล่างจะได้เข้าใจง่ายๆครับ นะครับ <coughs> นะครับด้านล่างเท่าที่ดูนะครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ หม้อแปลงลูกที่หนึ่งใช่ไหมครับ หม้อแปลงลูกที่หนึ่งหม้อแปลงลูกที่สองนะครับหม้อแปลงลูกที่สาม เขาก็จะต่ออนุกรมแบบนี้ครับกดที่หนึ่งจะมาเข้าชุดชุดบิดไว้รอนะครับ แล้วปลายปลายของ ปลายของหม้อที่หนึ่งจะมาเข้า ต้นของ หม้อที่สองปลายของหม้อที่สองจะมาเข้าต้นของหม้อที่สาม แล้วปลายของหม้อที่สามก็จะมาเข้าชุด ไดโอดเช่นเดิมนะครับ ทีนี้ไดโอดจะมีอยู่สี่ตัวคือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ซึ่ง ฝั่งนี้นะครับจะเป็นสร้างไฟบวก ฝั่งนี้จะเป็นสร้างไฟลบนะครับ นะครับ ฝั่งนี้สร้างไฟบวกใช่ไหมครับ อันนี้บวกใช่ไหมครับ ฝั่งนี้สร้างไฟบวกใช่ไหมครับ ก็คือไดโอดหนึ่งตัวสองตัวเนี่ยสร้างไฟบวก ฝั่งนี้สร้างไฟลบ นะครับ ฝั่งนี้สร้างไฟลบก็จะเป็นตัวที่สามตัวที่สี่ก็จะมีไดโอดอยู่สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ครบ แล้วตัวนี้จะเป็นขั้วขั้วของตัว คาปานะครับขั้วลบตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ นะครับ ขั้วลบขั้วบวกนะครับ ก็คือก็ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้นิดนึงนะครับ เพราะผมสังเกตว่ามันมี ขวดเล็กด้วยนะครับ ขวดเล็กตัวนี้ไปไหน ขวดเล็กของหม้อแปลงตัวที่หนึ่ง จะมาจ่ายให้กับชุด พัดลมนะครับ สร้างไฟพัดลม ส่วน ขวดเล็กชุดที่สองจะมาจ่ายให้กับ ชุดที่จะสร้างไฟให้กับชุด ซี พี ยู หรือชุดบอร์ด control นั่นเองนะครับ ชุดนี้ก็จะมาเข้า ไอ ซี นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ไฟ สิบสอง โวลต์ ก็จะถูก แปลงเป็นไฟ ห้า โวลต์ ที่ด้านบนนะครับ จะมี ไอ ซี Regulate ห้า โวลต์ อยู่ ที่ด้านบนนะครับ เป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้า ก็จะจ่ายให้กับ ซี พี ยู นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชุดไฟเลี้ยง ส่วน ขดของหม้อที่สาม ตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือ หรือใช้ยังไงผมก็ ผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ไล่ต่อ ผมไล่แค่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากที่ใส่ตัว ไดโอด ไม่ไม่ใช่ โทษทีครับ มอสเฟตเข้าไปนะครับ มันทำงานแบบไหนลักษณะอย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเราใส่ มอสเฟตเข้าไปชุดแรกหม้อแปลงชุดนี้ต้องทำงาน แต่ว่าจะได้ไฟกี่โวลต์ นะครับ ไฟที่ได้นะครับ จะจะต้องมีขดหลักแน่นอน แล้วก็ขด ขดเล็กที่ผมบอก ที่มาจ่ายให้กับตัวนี้ครับ คาปาตัวนี้ นะครับ ก็จะจ่ายให้กับชุดพัดลมนะครับ ส่วน ชุดที่สอง จะยังไม่มีไฟเลี้ยงให้กับ ซี พี ยู เราต้องใส่มอสเฟตคู่นี้เข้าไปด้วยนะครับ ถึงจะมีชุดขับหม้อแปลงตัวนี้ ชุดที่สามก็เช่นเดียวกัน ทำไมผมลองทีละชุด เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นว่า เมื่อเราเจอปัญหานะครับว่า หม้อแปลงชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองไม่ทำงานนะครับ มันจะมีลักษณะอาการแบบไหน เราจะช่วยในการวิเคราะห์ในอนาคตได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าไป อ่า โทษทีครับ วัดอย่างนี้ดีกว่า ง่าย ตั้งขึ้นนะครับ จะได้เห็น นี่จ่ายไฟเข้าไปนะครับ จ่ายไฟเข้าไปแล้ว ไฟที่เข้ามา ไฟที่เข้ามานะครับ อันนี้คือไฟที่เข้ามานะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตรงคาปาตัวนี้จะได้กี่โวลต์ ถ้าชุดแรกทำงานจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ แล้วไฟที่ที่ผมบอกที่เอามาสร้างชุดพัดลม ก็คือมาจากขดนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนแผงข้างบนนี้จะมีไดโอดไดโอดเรียงกระแสอยู่นะครับ นะครับ ได้ไฟประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับผม แต่ว่าไฟชุดเลี้ยง ซี พี ยู ยังไม่ออก เพราะว่านะครับ ไม่ออกนะครับ เพราะว่าชุดหม้อแปลงที่สอง ก็คือขดนี้ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะใส่ มอสเฟต เข้าไปนะครับ เพื่อดูว่าถ้าชุดนี้ชุดที่สองทำงานไฟจะได้กี่โวลต์ ตอนนี้ไฟ ไฟที่ชุด ไฟที่ชุดบูสต์ขึ้นแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ น่าจะสุดสุดแล้วนะครับ ไม่ไปต่อ แต่ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไม่มี แสดงว่าไม่มีสัญญาณไดชุดเอา เอ ซี out เอ ซี out ก็ไม่มีแน่นอนครับ วัดดูก็ได้ครับ เอ ซี out เอ ซี out ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยงบอร์ด control นะครับ โอเค ปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ มอสเฟต เข้าไป เรามาดูกันต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมทำการใส่ มอสเฟต เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราจะมาทำการเช็คไฟนะครับ เช็คไฟที่จะได้นะครับ ว่าจะได้เพิ่มมากี่โวลต์นะครับ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวหงายขึ้นนะครับ จะได้ง่าย เช่นเดิมนะครับ วัด ก็ทีนี้จะข้ามไปวัดไฟบูตเลยนะครับ ว่าเมื่อเมื่อให้เมื่อให้หม้อแปลงลูกที่หนึ่งลูกที่สองทำงาน ไฟชุดนี้จะเพิ่มขึ้นกี่โวลต์นะครับ ไฟบูตตรงนี้ต้องได้มากกว่าเดิมนะครับ จากเดิมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ ตอนนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับ แล้ว แล้วเช่นเดิมนะครับ ไฟที่ผมบอกไฟเลี้ยง ซี พี ยู ต้องมีใช่ไหมครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ แล้วมันก็จะมีไฟออกจาก ไอ ซี Regulate สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ใช่ไหมครับ มาแล้วครับ แสดงว่า แน่นอนสัญญาณไดต้องมีนะครับ สัญญาณไดต้องมี ให้กับชุด เอ ซี out แสดงว่าถ้ามีสัญญาณไดเกิดอะไรขึ้น ไฟ เอ ซี out ต้องออกนะครับ เห็นไหมครับ ไฟ เอ ซี out ออกแล้ว ไฟออกแล้วนะครับ แต่ยังไม่เต็ม นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเรา สิ่งที่ผมไล่ตอนแรกไล่ไว้ถูกแล้วก็คือหม้อแปลงมันอนุกรมกันอยู่ ถ้าเราเพิ่มชุดที่สามเข้าไป แรงไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แรงไฟ ที่เพิ่มขึ้น ตรง V-boost ตัวนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ แรงไฟเพิ่มขึ้น แรงไฟ V-boost เพิ่ม เพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเอามาสร้างไฟ เอ ซี out ได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นะครับผม จากตอนนี้ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ถ้าเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งชุดที่สาม เอ ซี out จะได้เป็น ประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ เช็คความถี่ได้ครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถูกต้องนะครับ อ่า เดี๋ยว ผมจะเพิ่ม มอสเฟตเข้าไปอีกเพื่อทำการขับหม้อแปลงอีกลูกหนึ่ง แล้วดูว่า ไฟที่ได้จะได้กี่โวลต์นะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการใส่มอสเฟต สำหรับขับหม้อแปลงลูกที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟกันนะครับว่า ไฟจะได้กี่โวลต์นะครับ ก็ข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ ก็วัดไฟ V-boost เลยนะครับ ไฟ V-boost เดิมเมื่อกี้อยู่ล่าสุด สอง สองชุด จะได้ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ใช่ไหมครับ ทีนี้ สาม ชุด ประมาณ สามร้อยหกสิบ โวลต์ใช่ไหมครับ ไฟ V-boost ไฟ เอ ซี out นะครับ เรามาดูกันนะครับ เอ ซี out ต้องได้ สองร้อย ใช่ไหมครับ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ นะครับผม นี่คือ อ่า แสดงว่าหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนช่างหรือคนที่สนใจที่กำลังหาข้อมูล อยู่นะครับ ก็ คลิปต่อไปน่าจะประกอบแล้วก็ทดสอบคร่าวๆคงไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อาจจะแค่เก็บรายละเอียดของงานว่า หลังจากใส่ อุปกรณ์เข้าไปเนี่ยทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับ ก็ขอบพระคุณ ที่เสียเวลาสละเวลาเข้ามารับชมจนจบนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูลในการซ่อมอยู่นะครับ สวัสดีครับ